สบาย
สงครามเอ
สงครามปากท้อง
อ๋อ
มันมีเท่าไหร่ล่ะเราส่งสิ่งที่เราทำอยู่นี่เราไม่ใช่สงครามปากท้องนะ
ครับ
เราเป็นข้อปฏิบัติของเราตั้งหาก
อืม
ถ้าทางโยมเขาก็เป็นสงครามปากท้องละ
อ๋อ
เขาได้หยุดได้อยู่
ทางโลกนะครับเป็นสงครามปากท้อง
ทางโลกเขาว่า
ถ้าทางพระ
ถ้าทางพระเนี่ยเราคือเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ทุกข์ให้รู้หนักให้รู้ฝึกให้ได้ฝึกฝนได้เก็บเอาไปสิ่งที่ตัวเองอยู่ทางพระไม่ได้ก็จะเก็บไปใช้
โอ้ถ้าอยู่ทางพระได้ก็อยู่ไป
ถ้าอยู่ทางพระได้ก็อยู่ไปถ้าอยู่ไปก็จะได้ไปเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาอีกเหมือนกันมั้ง
ครับ
ถ้าหากมีตราบไหนมีศาสนาอยู่
ถ้ารู้จักปฏิบัติรู้จัก
ถ้ารู้จักปฏิบัติมันก็ข้ามได้ถ้าไม่รู้จักปฏิบัติมันก็ข้ามไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้น
อืม อื ม
เราจะมา นั่งนั่งนอนนอนเดินเดินนั่งนั่งนอนนอนอยู่โอ้ไม่ได้ดอก
ไม่ได้นะครับ
ชีวิตหนึ่งมันต้อง ฆ่าตัวเองชีวิตหนึ่งมันต้องบำรุงตัวเองคือว่าที่ไหน
ครับ
มันมีทั้งบำรุงมันมีทั้งฆ่านะท่านบอก
อ๋อทั้งบำรุงด้วยค่าด้วยนะครับ
บำรุงก็คือเราอ่ะ มันอยู่พอได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
พอได้ฉัน
ครับ
ไม่ดีเลิศแล้วก็ไม่ต่ำเลิศ
ครับ ครับ
เราก็อยู่แค่พออยู่
ครับ
เราจะไปมีความหวังอะไรให้มันเป็นทุกข์ได้สุขอ่ะก็ว่าเช่นนี้
ครับ
คือความสุขของเราคือเราทำใจไม่คิดอะไรไม่โกรธ
อ๋อ
ทำให้มันเป็นสิ่งที่ว่า ให้ชาวโลกเขารู้ว่าเราอ่ะ เป็นสิ่งที่ปฏิบัติ เอาสังขารเป็นสิ่งที่เสียสละทุกอย่าง
เสียสละสังขารนะทำทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่างเสียสละทั้งความรัก เสียสละทั้งคำว่าที่อื่นๆที่จะมาผูกมัดเราไม่ได้
ครับ
เสียสละทั้งปัจจัยไทยทานต่างๆเราไม่เคยยึดเอาของเรามาเลย
อื
เราผ่านไปเขาถวายแล้วก็ถวายถวายแล้วก็เจ็บผ่านไปเสียผ่านไปก็
ม
เราจะทำจะแจกอะไรเราจะทำอะไรเราก็บอกว่าเนี่ยอย่าให้มันเดือดร้อนญาติโยมเขา
ครับ
เป็นปัจจัยต่างๆก็อย่าให้มันเดือดร้อนผู้ปกครองสิ่งที่พ่อแม่เคยพาเราอยู่มา
ครับ
เราเก็บอะไรก็จะวิ่งไปหาพ่อแม่เราเป็นอะไรก็จะวิ่งไปเอาของพ่อแม่เอาตายเนี่ยพระเนี่ยมันก็พระอยู่ก็ไม่เสียสละ ไม่ยอมที่จะตอบบุญแทนคุณให้พ่อแม่สบายใจหรือมั้งก็ว่าที่นี่
<laughs>
เป็นเช่นนั้นเอง
โอ้ครับ
ก็เลยว่าทำไมหลวงปู่รับนิมนต์ แต่ก่อนหลวงปู่ไม่รับมากหรอกก็ว่าใช่
ครับ
ช่วงเนี่ยคือเราต้องการว่า พระจะไม่ได้ไปรบกวน ผู้แม่พ่อแม่ญาติ
อ๋อหมายถึงว่าพระที่เข้ามาบวชเข้ามาเนี่ย
เข้ามาบวชอยู่ที่เนี่ย
ครับ
พอได้พอเป็นเยียวยาพอเป็นสิ่งที่ประทัง เราอยากไปซื้ออะไรเราก็ได้ซื้อไปตามอัธยาศัยของพระ
อืม ครับ
ก็ว่าใช่ไหม
ครับ
ซื้ออะไรก็จะวิ่งไปหาพ่อแม่จะเอาอะไรก็จะไปหาพ่อแม่อุดตายไม่ได้หรอกก็ว่าใช่ไหม เราไม่ต้องการให้เขาทำอย่างนั้น
อืมครับ
รุ่นไหนมาเราก็ไม่ให้ไปรบกวนพ่อแม่สักอย่าง
ครับ
เราต้องการช่วยเราต้องการให้ พ่อแม่มีความสุขใจ
ครับ
ก็ว่าจะดีเอง
พ่อแม่
ถ้า ลูกเต้าอ่ะมาทำไม่ดีอยู่ในเนี่ยเขาก็เป็นทุกข์
อืม
ทำอะไรก็ทำไม่เป็นเอามาให้ฝึกก็ไม่ฝึกมาให้เอาก็ไม่เอา
ครับ
เอาไปเลยเนี่ย พ่อแม่ก็เป็นทุกข์ที่ทำไม่เป็นเนี่ยเนาะ
<laughs> เข้ามาบวชนี่ก็ต้องเข้ามาฝึกนะครับฝึ
เราก็ต้องมาฝึกตั้ง3อย่างใช่ไหม
กอะไรมันก็
ฝึกใจใช่ไหม
ครับ
ฝึกใจ แล้วก็ฝึกวาจาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ฝึกสังขารของเรานะ
โอ้ฝึกสังขารด้วยนะครับ
ให้มันเป็นสิ่งที่ ถูกต้องตามที่อยู่
ครับ
ถูกต้องตามพื้นสถานที่เราอยู่ที่ไหน
ครับ
เราอยู่ที่ทำให้โลกก็ต้องทำให้โลกเสียสละออกไปทีเนี่ย
อ๋อ เสียสละให้โลกได้
ลองไม่เอาอะไรละว่าเท่านั้นเอง
ครับ
ก็มีเท่านั้นเหรอเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
เราจะไปเอาอะไรอีก เราอยู่มาเราก็ไม่เคยมีสมบัติมากมายก่ายกองอะไรอ่ะ
ครับ